แต่ทางที่ดีเราต้องปลดอีกหนึ่งกระดุมนะ อันนี้ยังแบบน้อยไป
พี่มิ้นปลดให้ผมหน่อยครับ
อุ้ย
อุ้ยทางมันแคบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เว้ยวันนี้ไอ้วามันเกิดเว้ย
แล้วเวลาเราไปทำงานเนี้ยเราได้แบบดื่มมากสุดกี่ดื่ม
เคยได้มากสุด513ดื่มในคืนเดียวครับผมแล้วก็มีเงินสดพ่วงมาด้วย400,000นี่พี่เอานิ้วโป้งนี้ มาวาง
ใจฉันมันตลอดคงเป็นอย่างวันนี้ but I can't stop thinking about you
เต้นคู่ยังไงหรอ
ยังไง
อุ้ย
Sorry เธอไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดี
เอาละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟิลแฟนคลับของเรานะคะ วันนี้นะคะ วันนี้สาวๆเนี่ยโหเห็นเหงากันมากมายเลย แต่วันนี้เราจะไม่เหงาเพราะว่าเรามีตัวท็อปแห่งฟิลแฟนคลับของเราโอ้ตื่นเต้นกันไหมล่ะ
ตื่นเต้น
แต่เงินพวกคุณพร้อมหรือเปล่า
โอ้ยค่ะเป็นมิสเปรู
ใช่มิสเปรูแล้วนี่ล่ะมิสอะไร
เป็นเศรษฐี
เศรษฐีไหน
เศรษฐีนี
ทำไมเศรษฐีแล้วแต่งตัวน้อยชิ้นขนาดนี้
อันนี้น้อยเหรอ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion
แต่มีดอกไม้นะ
ถูกต้อง
ดอกก็ดอก
คืนนี้จะได้กี่ดอก
เฮ้ย
จะได้กี่ดื่ม
เราจะเปิดตัวแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณวาน้อยแต่ไม่น้อยเขาคือวาใหญ่ค่ะ โอ้ยอยู่นี่หรอไปอยู่นี่ เราจะเริ่มประมูลกันเลย เริ่มที่500ดื่มค่ะ
1,000ดื่มค่ะ
10,000ดื่ม
20,000ดื่ม
20,000ดื่มคุณค่ะ
50,000ดื่ม
50,000ดื่มต่อค่ะ 50,000ดื่มนะดื่มนะคะที่สองล้านดื่ม
อยู่กับพี่ทั้งคืนได้ไหม
เหงาจนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนไม่
10,000อยู่กับพี่1 เดือน
10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่นแม้ยิ้มระรื่นคง
อยู่กับพี่มิ้น1 เดือนค่ะ จะอยู่ไหมคะ
สี่วันนี้วันเดียวได้ไหม
พอให้อยู่แค่วันเดียวก็พอวันอื่นไปอยู่กับคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
เขาขิงกันแรงมากเลยนะคุณมิ้นจะยอมเหรอคะ
ครึ่งวันก็พอ
ครับผมครึ่งวันครับ
ครึ่งวันอ้าวชนะแล้วเหรอ
ยังไม่ชนะค่ะเพราะอยู่ที่ดิฉันค่ะฉันรู้สึกว่ามันแข่งกันเกินไปฉันอยากส่งให้ลูกชายของดิฉันเนี่ยเชิญไป entertain พวกคุณวันนี้ได้เลยค่ะ1วันเต็มๆทั้งคู่เลยค่ะ
ครบสองเลยใช่ไหมครับ
ครบสองเลยครับ
โอเคครับลุยเลยครับผม
อุ้ยอุ้ย
ได้เลยไหมครับ
อุ้ยผู้ชายจับมือแล้วนะ
ไปครับผม
ไปค่ะไปค่ะ
อุ้ยผู้ชายจับมือ
มึงจับเขาหรือเปล่ากูเห็นโอเคเรามาถามกันก่อนดีกว่า
ไม่
ครับผม
ข่าวจัง
พี่พลอยระวังน้ำครับ
น่าจะให้ตัวน้ำไปเลย
นี่เป็นคนเหนือไหมไม่ใช่
คนกาญครับพี่เด็กเนอร์
กาญจนบุรีเหรอ
ใช่ครับ
เราก็เป็นคนลพบุรี
เป็นลิงเหรอ
เป็นลิงเหรอพี่
ทำไมถึงมาออกรายการนี้
สาวๆรายการนี้น่ารักเดียวครับผมอดใจไม่ไหวครับ
คนไหนคนไหน
สองคนเลยครับ
ไม่แต่ว่าที่ผ่านมาวาน้อยไม่เคยออกรายการเลย
ครับผม
เราเป็นรายการแรกเลย
อันนี้เป็นรายการแรกคือเปิดซิงเลยเหรอ
เปิดซิงเลยครับผม
แล้วรู้สึกยังเอ้ยพอเปิดซิงเขาเหรอ หมายถึงในรายการ
โอ้โหเธออย่ามาแอบวาน้อยเธอมีความลับอยากจะบอกใครก็บอก
ไม่ผมติดตามพี่มิ้นอยู่
แล้วพี่พลอยอ่ะ
พี่พลอยก็ดูอยู่ดูในรายการปักหมุดชาแนลนี่แหละพี่
โอ้โห กูมาออกไม่กี่เทปเอง
วาน้อยโสดไหมคะ
แล้วแต่ว่าใครเป็นคนถามครับ
ถ้ามิ้นถามโสดไหมคะ
โสดครับผม
แล้วถ้าพี่พลอยถาม
โสดครับโสด
เอ้าก็เหมือนกันนี่นะ
โสดปะเนี่ย
ฮะ
โสดหรือเปล่า
โสดจริงๆก็โสดครับผม
เอาจริงโสดเหรอ
โสดครับผม
งั้นจีบได้ปะ
ได้ครับ
เฮ้ยพูดแล้วนะ
ครับผม
โสดมานานยัง
ประมาณปีหนึ่งแล้วผม
เอาเหรอ
อุ้ยเท่ากันเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ปั้นมันเนี่ย
ไม่ป่านพูดจริง
ไปย้อน
ทำไมไม่เชื่อเหรอว่าโสด
เหมือนมีแฟนแล้ว
นั่นดูเหมือนมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่พี่เหมือนมีแฟนแล้ว
อะไร คือสิ่งที่ทำให้ดูว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนมีแฟนแล้วกับไม่มี
ไม่รู้ sense พี่
เต็น
ฮะ
เต็นอ๋อ sense ไม่ดี
เซนส์
เซน
มองไปก็แบบเหมือนว่ามีแฟนแล้ว
บ้าไม่มีสาบาน
โอเคครับผมงั้นเล่นได้วันนี้
ได้เต็มที่เลยแต่คือทำงานที่บาร์โฮสใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเข้าไปทำได้อะ
ก่อนหน้านี้มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าผมเสียความมั่นใจครับผมตัดสินใจเข้าไปเพื่อจะแบบเรียกความมั่นใจตัวเองจากงานนี้ครับผม
เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมั่นใจขึ้นไหมพอไปทำ
เรียบร้อยครับผมมั่นใจตอนนี้กลับมาทำช่องอะไรของตัวเองแล้วเรียบร้อย
คือเหมือนว่าเราเซไปหรอหรือว่ายังไงอะ
เซ
เซอ๋อ
เป็นคนญี่ปุ่นเปล่าเซมากุเตะเซมากุต่อยเซมาบ่อยๆกูต่อยกูเตะ
ชอบไหมอย่างนี้ชอบไหมชอบ
จบ แล้วเวลาเราไปทำงานเนี้ยเราได้แบบดื่มมากสุดกี่ดื่ม
เคยได้มากสุด513ดื่มในคืนเดียวครับผมแล้วก็มีเงินสดพ่วงมาด้วย400,000
ทำงานคืนเดียวได้400,000
บวกอีก513ดื่ม
แล้วไอ้513ดื่มคือมันคิดเป็นตังค์
มันคิดเป็นตังค์
มันเป็นเงินเท่าไหร่
ก็370คูณ513เท่าไหร่
189,000
ใช่ครับผม
อยากโดนซื้อบ้างอ่ะ งั้นวันนี้ซื้อได้ปะหมายถึงว่าซื้อพลอยนะไม่ต้องเลือกมินเลือกพลอยเลย
เมื่อกี้ยังประมูลดื่มผมอยู่เลย
อันนั้นมันคือการแสดง
อ๋อ
แต่วันนี้ต้องให้วาน้อยเป็นคนเลือกใช่ไหมล่ะ
อันนี้ไม่การแสดงนะอันนี้ชีวิตจริง
มึงจะให้เขาจริงๆเลยเหรอ
แน่นอนเดี๋ยวให้เลยล้าน
อะไร
ล้านกี่ล้านกี่
ว่าแล้วต้องมาเบนนี่
ความรู้สึกตอนที่ถูกซื้อดื่มเยอะๆอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นช่วงแรกมันต้องมีแบบถ้าเราซื้อดื่มใช่ไหมครับเราต้องขึ้นไปดื่มบนเวทีเราก็จะแบบ ดีใจด้วยแล้วก็แบบตื่นเต้นที่แบบได้ขึ้นไปดื่มบนเวทีอะไรเงี้ยเหมือนทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
สงสัยจริงๆเวลาเขาบอกว่าซื้อ500ดื่มเราต้องดื่ม500แก้วป่ะ
ไม่ครับผมมันเป็นค่าเงินที่ลูกค้าให้เราเฉยๆใช่ครับ
ไม่งั้นก็น่าจะตับพัง
แล้วกินป่ะหรือว่า
กินครับผมเราขึ้นเวทีเราต้องกินโชว์จริงๆใช่เพราะว่ามันเป็นเหล้าของที่แบบลูกค้าซื้อในมาในโต๊ะในวันนั้นใช่ครับผมเหล้าเพียว
อยากไปทำบ้างอ่ะ
ทำไมเหมาะกับพลอยมากเลยนะที่เหล้าหลวง
ปกติคือเป็นคนดื่มเป็นคนเที่ยวอย่างนี้อยู่แล้วปะคะ
ผมอ๋อผมทำงานนะมาประมาณ6 เดือน ก่อนหน้านั้นคือผมไม่เคยดื่มเหล้าเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับไม่เคยดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่อะไรเลยครับผมที่ผมเข้ามางานตรงนี้เพื่อที่จะเอาความมั่นใจล้วนๆเลยครับไม่ได้แบบว่ามองในด้านเงินหรือว่าอะไร
หรือว่าอยากมาฝึกกินเหล้า
ไม่ใช่ครับ
แล้วกินแล้วเป็นยังไงอะครั้งแรก
โอ้ทำงานแรกๆก็เมาเป๋อะ <laughs> เมา
อ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ยังดื่มอยู่ไหมหรือว่าพอไม่ได้เป็น host แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยดื่มละเพราะว่าเราจริงๆไม่ได้เป็นสายดื่ม
อืม
ผมเหรอผม
อือฮึ
ขออีกทีพี่เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะ
ติดใจเลย พอไม่ได้ทำตรงนี้แล้วก็ไม่ดื่มเลย
ทำงานก็ไม่ เออ
ไม่ดื่มพี่
อ๋อ
เหมือนดื่มเพื่อทำงานมากกว่าครับ
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
อุ้ยทางมันแคบมากเลยอ่
โอ้ ยังไง
โอเคครับขออนุญาตนะครับ
ะ
เว้ยวันนี้ไอ้วามันเกิดเว้ย
ปกติก็คือ เล่นเกมเป็นนักกีฬาเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับผมเป็น Proplayer ครับ
เอ้ย
Pro player
ทำไมมือสั่นน่ะ
ครับผม
ปกติประหม่าเหรอ
อุ้ยทำไมมือนิ่มอ่ะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องความมั่นใจเนาะ
ครับ ครับ
ดูแต่งตรงแต่งตัวแต่งหน้าคือมันทำให้เราอะทำตรงนี้เป็นด้วยป่ะแบบแต่งตัวเก่งขึ้นแต่งหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ใช่ครับผมก็มาทำงานตรงนี้ก็ต้องฝึกแต่งตัวเองครับผมจริงๆที่ร้านเขาก็มีให้แบบแต่งหน้าด้วยแต่ว่าแบบผมก็อยากแบบฝึกแต่งเองอะไรเงี้ยแบบเวลาเราแบบ
วันนี้แต่งป่ะ
แต่งครับผมแต่งมาอ่อนๆครับ
อุ้ยแต่ทางที่ดีเราต้องปลดอีกหนึ่งกระดุมอะ อันนี้ยังแบบน้อยไป
ใช่น้อยไป
เธออย่ามาแท็กโลมเขา
ไม่ใช่ไม่ได้
ครับพี่มิ้นปลดให้ผมหน่อยครับ
อุ้ย ไอ้มิ้นลองดิลองดิมิ้น
เธอจะดูหื่นกามไม่เอา
<laughs> พี่พูดมาผมก็
ไม่ผู้หญิงที่ไหนเขาปลดให้ผู้ชายต้องปลดเอง
อ๋อโอเคครับ
เออ เฮ้ย
จริงเหรอ
เอาไม่รู้ว่าพี่
ดูแบบว่า
ไม่ต้องปลดหรอกไม่แน่จริงก็ไม่ต้องปลด
อ๋อพูดถึงเรื่องเกมก็เห็นเป็นนักกีฬา e-sport
ครับ
ใช่ไหมเราเล่นเกมอะไรเป็นหลักนะคะ
ROV ครับผม
เฮ้ยเคยเล่น
เคยเล่นเมื่อไหร่เมื่อวานเมื่อกี้
เคยเล่นจริงเป็นชื่ออะไรนะ Violet
YO อ๋อ carry ไงพี่
คืออะไรอ่ะ
ตัว
นี่เล่นจริงปะเนี่ย carry
เป็นสายแท้ง
ไม่ใช่ไวโอเลตมัน carry พี่ carry คือตัวยิงไกล
แบก คืออะไรหรอยิงไกลหรอ
ตัวยิงไกลไง
ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกธนูอะไรอย่างงี้ปะ
ว่าผมปวดหัวว่ะพี่ <laughs> พี่บอกพี่เคยเล่น
วิทางแคบอีกแล้ว
ทางแคบอีกแล้วอ่ะ
พี่ครับเดินระวังนะครับผม
แคบกว่านี้มันก็ไม่ได้แล้วป่ะ
แคบกว่านี้ต้อง
แคบกว่านี้ต้องเข้าไปอยู่ในใจแล้วป่ะ
แคบกว่านี้ต้องอุ้มแล้วค่ะ
อ่ะอุ้ม
อย่าเลยสงสารเขา วาน้อยตรงนี้คลื่นความรักมันแรงเราไปต่อกันข้างในดีกว่าปะ
ผมวายใหญ่ครับ
เอ้ย
ใหญ่ไม่ใหญ่มันต้องพิสูจน์
ใหญ่ขนาดไหนวะ
ลองดูได้ครับ
พูดแล้วนะ
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะผมเอาจริงนะ
โอ้โห
เอออย่ามาเล่นกับไฟ
แอดแอร์ถึงแล้ว ปกติเห็นว่าชอบเล่นเกมแล้วอย่างนี้เล่น Nintendo Sport เป็นไหมคะ
ครับผม ไม่เคยเล่นครับพี่
อ่ะถ้าไม่เป็นเดี๋ยวมิ้นสอน
จับมือสอนได้ไหม
จับมือสอนได้
ครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
ครับ
อ่ะจับมือสอนอย่างนี้เหรอ
<laughs> เดินเดินไปเล่นเกมแบบนี้
โอ้
สอนวิชารักให้พลอยได้ป่ะ
รักมันเป็นยังไงก็อยากรู้และเข้าใจก็อยาก
สอนวิชารักให้พลอยได้ป่ะ
ยังไงครับ
ถา ม
อยากสอนยังไงก็ได้เลย
สอนกันดีวะ
ในฐานะที่ว่าวาน้อยก็เล่นเกมวันนี้เดี๋ยวมิ้นจะสอนเธอเองว่าการเล่นเกมที่ดีมันเป็นยังไง
ได้ครับ อยากรู้แล้วพี่
อยากเล่นกอล์ฟหรือว่าอยากเล่นวอลเลย์บอล
โบลิ่ง
เอาโบว์ลิ่งเหรอ
โบลิ่ง เธอเอาก็หรือเอาโบลิ่ง
เป่ายิงฉุบ
เออปล่อยหญิงสุดเท่านั้น
หนึ่งสองสาม
เออ
ฉุบ
เอาแพ้
อ่าพี่พลอยเลือก
ไม่เคยชนะเลย
เลือก โบลิ่ง
เอ้ยเราคิดมาดีแล้วนะ
เอ
โอเคพี่มินก็เป็นกอล์ฟมา
อ
อ่ะขอดูซิว่าฝีมือการเยอะ
เริ่มมา
ทำเป็นไหมคะ
ของเธอมันจะเป็นยังไงอุ๊ย
กดตรงนี้นะกดค้างไว้นะ
ครับผม เฮ้ยเกมนี้มันดีจริงๆเลยว่ะ
วาน้อยกดนะโอเค
ไหว
อ่ะกดพร้อมกัน
ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวเอาจริงๆฉันมันแค่จะ baddie I call you daddy ฉันจะทำให้ nasty เตรียมใจไว้ให้ดี I put you on a sweet dream.
ไม่ลง
โอ้ย
ล่มจมพี่
โอ้ยเกือบได้
ล่มจม เราล่มจมพี่
อันนี้คือ
เบามาก
ล่มจม
ไม่เป็นไร
เบาสุดๆมันต้องดูของจริงแล้วปกติเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมคะ
ต่อไปตามพี่มิน
ปิงปองแล้วก็บาสครับผม
อ่า
อุ้ย ชอบเล่นบาสเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่เหรอไปเล่นด้วยกันไหมครับ
เอา ชอบเป็นห่วงด้วย
ใช่
หรือเปล่า
ฝั่งขวา
โทษนะ
ครับ
ต้องจับยังไงอาจจะสอนจับได้ไหมคะ
มิ้นมิ้น
ได้พี่
อ่ะ
เกินมิ้นเกิน
อย่างนี้ใช่ไหม
ต้องจับนี่ด้วยครับ
ยังไงนะ
มาช่วย
นี่
โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยสามคนส้มรู้สึกยังไง อ่ะ
อ่ะเวียงเลยพี่สวิง
โอ้โหทำไมมันมีสามคน
โอ้ย กดแล้วก็ง้าง
อ่ะ
ทำไมไม่
มันมีสามคนมันเยอะไป สอง
นี่พี่เอานิ้วโป้งนี้
อ่ะฮะ
บางทีที่ใจฉันมันตะเลิดคงเป็นอย่างวันนี้
มาวาง
but I can't stop thinking about you baby 'Cause I'm a sucker for you baby.
แหมแอปทำไม่เป็นรู้หรอกโอ้
ไม่ใช่ นี่พี่
อ่ะฮะ
โหเราอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้กดอันนี้
อ่ะ
ไปกินอะไรใน
พร้อมกันนะพี่
โอเค
ป่ามาตั้งเยอะแค่ตีกอล์ฟตีไม่เป็น
นั่นแหละ สวย ไอ้
โอ้โห
โอ้โห เบี่ยงละแรง
หนักเน้นลีลาเผื่อผู้ชายประทับใจ
ไอ้
ได้อีกว่าเอ้ย
อันนี้ของผม
พอแล้วไหม
พี่อันนี้
อ๋อ
พอแล้วไหม
จะเอาใจ
เบอร์
พอแล้วมัน
ว่ารักแถบ
มานั่งคุยกันดีกว่าอยากรู้จักมากกว่านี้
โอ้ยมันก็คัด
ได้
อ่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เบอร์
เบอร์อะไร
เบอร์ว่ารักแทบเหรอใช่ไหม
เออไปเอาไป
<laughs> ปกตินี้ host จะต้อง entertain นะครับผมแต่ว่าวันนี้โดน entertain อย่างเดียวเลยครับ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยชอบแบบให้ผู้หญิงมาจีบหรือชอบไปจีบผู้หญิง
เออ
ชอบจีบผู้หญิงครับผม
อุ้ยเราเวลาจีบผู้หญิงทำยังไงคะ
น่าจะแพรวๆเนาะ
ดูเจ้าชู้นะเนี่ย
เออ
เจ้าชู้หรือเปล่า
ใครบอกว่าผมเจ้าชู้
research บอกว่าเธอเคยเจ้าชู้มาก่อน
เจ้าชู้เหรอ
ใช่เมื่อก่อนเจ้าชู้พี่ตอนนี้ไม่
ไม่เจ้าชู้แล้วนะ
ใช่แน่นอน100%ครับ
หรอแล้วจีบผู้หญิงยังไงคะสมมติว่าแบบชอบแล้วก็เดินมาแล้วเจอต้องทำยังไงอ่ะไม่
ขอเบอร์เลยปะ
ไม่ขอเบอร์ผมจะไม่จีบแบบเล่นมุกอะไรเงี้ยส่วนมากผมจะแบบ
เหมือนโดนด่า ไม่จีบแบบเล่นมุกอะ
ชวนไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยหรอหรือว่าชวนมาดู
ผม
Netflix ที่ห้อง
อันนั้นก็โหดเกินนะไม่เรียกว่าจีบนะ
ไม่ใช่พี่จะแบบเป็น feel แบบให้ความอบอุ่นเขาอะไรงี้มากกว่าพี่
ยังไงให้ข้อมูลยัง
ยังไง
โดย
ไง
ให้ความอบอุ่นยังไง
การ
สมมติว่าพี่หนาวใช่ไหม
อืม
พี่แบบกอดอกอะผมสมมติได้ไหม
หนาวอ่ะอ่ะหนาวหนาว
สมมตินะไม่ต้องพูดว่าหนาวคือผม
อืม
อืม
ก็หาผ้าอะไรหรือว่าแบบมาห่มให้พี่เองอะ
อืมอืมอืม
อ่าโอ้ยหนาวอ่ะ
พี่ก็
แต่จริงๆเขาอาจจะแอบเกาจักแร้อยู่ก็ได้นะแล้วเราแบบว่าโอ้โหเสื้อมาเลยอย่างเงี้ย
เออ เธอบอกว่าเธอจีบคนอื่นก่อนตลอดแล้วเธอก็ไม่เคยพลาดเลยว่าน้อย
ผมตั้งใจจะเข้าไปชีวิตใครสักคนหนึ่งผมไม่เคยพลาดครับ
หล่อลุยเหรอแบบสู้สุดใจเลยเหรอ
หรอ
สู้สุดใจอยู่พี่เราจะรู้ว่าแบบเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็แบบว่าทำให้เขาประทับใจ
โอ้ยแล้วอย่างนี้ถ้าวาน้อยต้องจีบมิ้นท์วาน้อยจะทำยังไงให้มิ้นประทับใจคะ
ตอนนี้ไม่ได้เหรอพี่
โอ้ย
ไม่ได้ มันไม่ได้เหรอพี่
อุ้ยเข้ามาแล้ว
อุ้ยส่งเปิดได้เลยว้าย
หิวปะ
หิวป่ะ
เป็นไฟ
กินปะ
ป้อนไหม
งำงำ
ดูจากหน้าเธอจะหวานจริงๆ เห็นเธอบอกทำได้ทุกสิ่งและทำผมบินได้หรือเปล่า Like
อ่า อ๋อ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อะไรอร่อยคะ
เฟรนช์ฟรายอร่อยครับ
จบสรุปว่า
สเปคเป็นไง
สเปคเป็นยังไง
สเปคเป็นยังไง
บึมบัมเอ็กเอาไม่ใช่ <laughs> เราเล่นเราเล่น
เลยเหรอ
งั้นก็ไม่เข้าทางละ
เราเล่นไงก็ได้พี่ถ้าชอบก็คือชอบอะ
สองพิธีกรเนี่ยสเปคไหมล่ะอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
น่ารักคนละแบบผมทั้งคู่เลยน่ารักคนละแบบครับ
และอธิบายเอออธิบายมีแบบไหน
ยังไงแบบไหนบ้างเออ
แบบนี้เหรอแบบพี่มินก็จะแบบ
ไม่พี่ไม่พี่
ไม่พี่ใช่ไหม
ไอมิน
เรียกว่า
ไอมิน
<laughs> ไอ้มิน
ไม่ไอมินก็เกินไปเรียกว่าอะไรลีเรียกว่าบีได้ปะ
บี
ครับครับ
ครับ บีก็น่ารักครับผมบีอะ
ยังไงครับบีน่ารักยังไงครับ
เนี่ยแบบเนี้ยน่ารักอย่างอย่ามองตาตีใจไม่ดี
ไอ
อย่ามองตาตีใจไม่ดี
ไอ
ตายังกระตุกอยู่สักหน่อย แต่พลอยอันนี้เขาน่ารักแบบไหน
ขี้เล่น
ขี้เล่นเหรอ
เราเล่นขี้ปะ
บางทีก็เล่นขี้กำลังจะเล่นเลย
รู้ได้ว่าเป็นคนขี้เล่น
<laughs> เห็นก็รู้แล้วว่าขี้เล่นเปื่อย
ปกติเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากนะ
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออคือแบบว่าเราต้องดูข่าวสารตลอดบ้านเมืองว่าแบบ
อ่า
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นธุรกิจจะเป็นยังไงไตรมาสนี้หุ้นตกขึ้นจะเป็นยังไงคือไม่ได้เป็นคนขี้เล่นขนาดนั้นอะ
เอาไม่ได้ขี้เล่น
ใช่เป็นคนจริงจังเป็นคนเก่งเป็นคนมีสมอง
จริงจัง เหรอทุกคนมีสมองโกโก้
อืม ชอบผู้หญิงฉลาดปะ
ชอบ
เนาะ
หุยนี่ฉลาดมากเลย
ชอบ แบบทำมาหากินช่วยกันทำมาหากิน
หุยทำทุกวันเนี่ยจนตาอักเสบเลยเนี่ย
โห เออ
เออดูดิเส้นประสาทอักเสบเลย
แล้วอะไรอีก แล้วแบบไหนอีก
แบบไหนอีก
ที่จะโดนใจเธอ
อืม
ช่วยกันทำมาหากินเนี่ยจบเลย
แล้วเมื่อก่อนก่อนที่จะชอบผู้หญิงทำมาหากินชอบผู้หญิงสไตล์ไหน
เห็นปั๊บแล้วแบบหูคนนี้อยากเข้าชาร์จอะ
แต่ละแนวมันก็จะมีความสวยของมันใช่ไหมพี่ก็ลองมาหมดแล้วนะ
โอ้ยลองมาหมดแล้วอ่ะแล้วถ้าดาราสมมติว่าชอบดาราคนไหน
ลองมาจนรู้ว่าสวยกินไม่ได้
หรอ
ครับผม
โอ้แสดงว่าแบบเราก็ผ่านแบบความ
มันปงเรื่องความสวยความงามไปแล้วเอาพี่เอาตรงๆนะ
ปงเร็วนะ24นี้เราอยู่ดีๆแบบว่าชอบแบบคนทำมาหากินนี้แสดงว่าเราต้องแบบเจออะไรมาเยอะเนาะ
ครับผม
แต่อย่างนี้คือสวยกินได้นะ
ตัวเองไม่กำพูดไม่ออก
รู้ป่ะ
ส่วนอันนี้ช่วยทำมาหากินได้นะคะแล้วถ้าวาน้อยมีแฟนวาน้อยเป็นคนเปย์แฟนไหมคะ
ผู้หญิงบอกว่าอยากได้อะไรก็หาให้ได้ทุกอย่าง
วาน้อยมิ้นอยากได้อันเนี้ยให้ได้ปะ
ถอดเลยอะ
เฮ้ย ถอดจริงปะเนี่ยเดี๋ยวถอดให้ดูเป็นมิตรเนาะมิจฉา
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพถ้าอยากได้อะไรก็ผมก็ซื้อให้ครับแต่ว่าก็ต้องรักกันก่อน
เราต้องรักกันก่อน
ไม่ใช่ว่าแบบรู้จักแป๊บเดียว
งั้นวันนี้เรารักกันเลยไหม
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
อยากโดนเปย์มากเลยช็อต
เพราะว่าอะไรอยากโดนเปย์
ข้ามขั้นตอน
กรอบเลย เออข้ามขั้นตอน
ไม่แต่วาน้อยนี่ก็ถือว่าอยู่ใน
ถ้าแบบ
top top ของแบบ ROV player นะใครๆก็ต้องรู้จักเนาะแล้วเคยมีแมตช์ไหนที่แบบว่าเคยแพ้บ้างไหมเกม
อืม
เคยแพ้ดิพี่
แล้วมีแมตช์ไหนที่เราเคืองที่สุดไหม
<laughs> มันเป็นแมตช์ที่ว่าช่วงที่ผมซ้อมอ่ะผมจะเป็นทีมที่แบบตึงโหดมาก
อ่า
อืม
แต่ว่าแบบไปแข่งเพย์ออฟก็คืองานแข่งแบบคนดูแบบเป็นหมื่นเลย
แบบดูสด
ดูสดแต่ว่าผมมาตื่นสนามเล่นไม่ออกคนในทีมก็เป็นก็แบบแพ้
เออ
อ๋อ
เพราะตื่นสนาม
มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอหมดเลยยังไง
มันกดดัน
กดดัน
ใช่ครับผมเล่นแบบไม่เป็นตัวเองไม่ได้แบบที่เหมือนที่เคยเล่นได้
อ๋อ แล้วทำยังไงให้แบบว่ามันไม่กดดันขนาดนั้นอะ
ถ้าเป็นตอนนี้
ตอนนี้ชิลปะถ้าไปแข่งตอนนี้
ผมว่าชิวครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสแล้วไงแต่ผมว่าถ้าตอนนี้ชิวครับผมก็เหมือนมีประสบการณ์มาแล้วพี่คนเราก็ต้องเรียนรู้แล้วเติบโตอะพี่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้ววาน้อยมีความคิดที่อยากจะกลับมาเป็นนักกีฬา Esports อีกครั้งไหม
ตอนนี้ไม่ครับผมน่าจะออกทะเลมาไกลแล้ว
ออกทะเลมาไกลไม่
ก็มาสาย YouTube มั้งพูดถึง YouTube นะคะคือตอนนี้กลับมาทำจริงจังแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อี อิลิลิลีแห่นขนาดเลย
<laughs> แท่นมาว่าอะไรอะเธอ
รู้ไหมคะว่าแห่นแปลว่าอะไรภาษาเหนือแปลว่าแรดค่ะ
มีความสุขทุกครั้งที่ว่าผมได้ทำคลิปออกไปแล้วผู้คนชื่นชอบในคลิปของผม
อ่า
อื ม
เหมือนวางแผนมาว่าแบบจะต้องกลับมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันคือที่ของผม
อืม
อ๋อ
ก็คือ YouTube
ใช่ก็ไต่มาจากตั้งแต่การทำ host ก็ขึ้นมา
ได้ข่าวว่าเธอชอบดูการ์ตูนวันพีซมาก
การ์ตูน
ครับผม
แล้วชอบดูทูพีซไหมคะ
ทูพีซโหชอบมากเลยครับ
ทำไมถึงชอบดูวันพีซ
สนุกครับผม
แล้วชอบตัวละครไหนเป็นพิเศษ
โรโรโนอาโซโร
เฮ้ยงั้นเธอก็คู่กับเราสิ
ทำไมพี่ชอบตัวอะไรครับ
ชอบเพโลนาอุซบอะไร
อะไรนะ
ไม่อุซบก็โอเค
พลอยชอบตัวนั้นน่ะหนูอ่ะ
ฮะ ตัวอะไรหนู
หนู
ชอปเปอร์เหรอ
ไม่มันคือกวางชอปเปอร์
เอาเหรอ
ไอหมวกชมพูใช่ไหมมันคือ
มันคือกวางเหรอเออเออ
เออมัน
กวางพี่
เอาเหรอ
คือกวางตอนแรกมันหนูอ๋อชอบโซโล่นี่ไงเพโรนา
นึกว่าหนู
คู่กัน
คู่กัน
ใช่
โรโรนาเขียว
แค่เฉพาะในการ์ตูนเท่านั้นแหละ
หัวเขียวไม่ใช่งั้นขอเป็นเพโรนาของโซโล่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าคู่กันเฉพาะในการ์ตูนแค่นั้นแหละ
อ่ะแล้วในชีวิตจริงล่ะ
ชีวิตจริงอ่ะเขาต้องนี่ค่ะ
เธอเป็นอะไรนะเธอเป็นหนู
ฉันเป็นหนู
เธอเป็นชอปเปอร์
ใช่
ชอปเปอร์นี้ไม่ค่อยถูกกับโซโล่นะ
ใครเป็นโซ
<laughs> เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่า
เขาไม่รู้เขาไม่ดูอนิเมะไอ
แต่เดี๋ยวไปดูด้วยได้ไงถ้าชอบ
อย่างนี้ต้องตัดคะแนนไหมไม่ดูอนิเมะ
ตัด
แล้วแต่เขาเลยเราไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆจากเราก็จะแบบแชร์กันไงถ้าเป็นรู้เรื่องที่รู้อยู่แล้วมันก็จะ
จะไม่โอเค
ใช่ปะ
จะอะไรอ่ะ
<laughs> จะไม่โอเค
จะอะไรอ่ะ
อันนี้คืออินเดียระบำอินเดียละ
จะลำอ่ะ เออ
เอ้ยเอางี้ดีกว่าสมมุตินะจีบผู้หญิงคนหนึ่งในแชทกับเจอต่อหน้าอันไหนพูดมากกว่ากัน
ถ้าผมอะอยู่กับผู้หญิงสองคนอะผมโคตรผิวอะพี่ผมพูดจริงๆอะ
เหรอโคตรผิวเลยเหรอ
โคตรผิวอะ
โอ้ผิวเลยเหรอ
แบบ
มิ้นลองออกไปดิเนี่ยจะได้อยู่กันสองคน
พี่เชื่อไหม ถ้าผู้หญิงคนไหนอะได้ไปเดทกับผมอะหรือว่ามีใจแบบออกไปเดทกับผมอะคือแบบถ้าได้เดทครั้งแรกคือติดแล้ว ผมทำให้เขาติดได้เลย
คือชอบคนอ้อนปะ
อย่างงี้
ชอบแบบเพราะว่าตัวเองก็อ้อนเก่งเหมือนกัน
เอ้ยอยากเห็นวาน้อยอ้อนสมมติว่าอยากไปเล่นอยากกลับบ้านไปเล่นเกมจะลากมิ้นกลับบ้านไปด้วยแล้วมิ้นติดลมกับเพื่อนอยู่ต้องทำยังไง
พี่มินครับ กลับบ้านกันว่าอยากไปเล่นเกมแล้ว พี่บิน
ครับ
มีมองหน้าสิ
กลับกับวาหน่อย
ไปครับ
อยากได้ feel อ้อนแบบดุดันอะ
ดูดัน
นั่น
เข้าใจปะคือชอบคนแบบว่าสมมติว่าไปเที่ยว
เออ อ่ะ
อยู่ในผับ
อ่ะ
แล้วก็มีผู้ชายกำลังแบบมองสนใจเราอยู่
แล้วหึงอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วนี่เหมือนมารับแล้วก็มาเดินมาช็อตนั้นเห็นพอดี
อุ้ยนี่มันเรื่องจริงหรือเปล่า
เห็นพอดี
เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริงหรือเปล่าไม่ใช่โดนหยิก
อันนี้เอาเรื่องจริงมาสร้างสถานการณ์ในคลิป
ไม่พอเห็นพอดีเราจะมีวิธีการยังไงที่พูดให้แฟนเราอะกลับไป
อ่ะ อ่ะ เราเต้นอยู่เต้นอยู่เร็วเราเต้นเร็ว
แล้วคนนั้นมองอยู่แล้วนี่ก็เซ็กซี่ใหญ่เลย
เราเต้นเร็ว
มานี้ได้มาว่า
ชวนเต้นด้วยเลยไงเต้นโชว์แม่งเลย
อ๋อเหรอ
เต้นโชว์อยู่กับผู้หญิงโชว์แม่งเลย
อ๋อ คือว่าประมาณว่า
ก็ไม่ต้องกลับไปผู้หญิงก็อยากอยู่ด้วยแล้วลากเขากลับมา
มาเหนือกว่าว่าอันนี้คือคนของฉันนะเต้นคู่ยังไงเหรอเวลา
อืม ครับผม
ยังไงยังไงยัง
เต้นคู่อะ
แน่
ไง
อุ้ย
Sorry เธอไปทำให้แฟนใครแต่มารู้สึกดีสักที
พี่พลอย
ได้อย่างนี้เลยเหรอโอเค
โอเคอ่า
โอเค
เผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดเหรอ
แต่ไม่เท่าเรา
<laughs>
เออดีว่ะชอบ
ดีป่ะ ดีป่ะ
ชอบ
เออ
ได้อยู่
กินเผ็ดได้ปะ
ได้ครับพี่กับพริกอันไหนแซ่บกว่า
อะไร
เออ น่าจะพี่นะ
ไม่เชื่อพี่ขอหลักฐานเพิ่มเติม
มาดิ
มาดิ
ก็มาดิ
ก็มาดิครับ
ไหนแบบเป็นคนเงียบๆเราต้องละลายพฤติกรรมเพิ่มอยากถามอะไรมิ้นท์กับพลอยไหมปกติพี่พลอยชอบกินอะไรอะไรอย่างนี้
เออแบบ ดูแนวว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออไลฟ์สไตล์ตรงกันไหมอะไรอย่างนี้คน
น่าจะง่ายๆกินแบบได้หมดเลย
ใช่ ใช่เป็นคนง่ายมากง่ายสุด
ไม่รู้ให้เดานะ
ไม่ง่ายนะคะแต่ก็ไม่ยาก
ก็ได้หมดอะครับ
เฮ้ย
<laughs>
เด็กมันสู้เว้ย
ๆเอออ่ะแล้วอย่างนี้ดูเป็นคนยังไงคะ
อ่ะ
ถามมินไหม
พี่มิ้น เงียบๆอะนิ่งๆอะยังมองไม่ออกอะพี่
โอ้ไม่เงียบนะนี่ฉัน
จริงเหรอ
ใช่
คุยกับเธอเยอะมากเลยนะ
ตอนนี้วาน้อยเขาเขินพี่มินอยู่เขาเลือกมาออกรายการเนี่ยเพราะใครเพราะพี่มินนะคะ
อ๋อชื่นชอบพี่มิ้นอยู่
เขาติดตามพี่มินมาตั้งแต่เด็ก
แล้วหลังจากเจอวันนี้ปุ๊บเลิกชอบ
ชอบอยู่พี่มิ้นก็น่ารักครับ
เฮ้ย
น่ารักจริง
ไอ้เต้า ดูวาน้อยเป็นคนแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงจีบสาวก็ดูจริงจังอยากจะรู้ว่าตอนนี้มีเป้าหมายอะไรที่แบบวางไว้ไหมแล้วก็คิดว่าเอ้ยเราจะทำให้มันสำเร็จ
ๆครับผม YouTube ล้าน sub ครับผม
อยู่ร้านซับเหรอ
ล้าน sub เดี๋ยวซื้อให้ไหม
เฮ้ยอย่าใช้ทางลัด
ไม่ภูมิใจพี่
โอเค
อยากทำด้วยตัวเอง
อยากล้านซับ
ตอนนี้กี่ sub ละ
ตอนนี้ซับ
560,000ครับผมแต่ว่าอันนี้มัน560,000ตั้งแต่3 ปีที่แล้วแล้วผมหยุดทำไปไง
อ๋อแล้วนี่มากลับมาทำใหม่
อ๋อ
เพิ่งทำได้เดือนเดียว
อ่ะ
อยากถึงล้านซับปะเอามิ้นไปออก
ยากเลย
เฮ้ย
รับรองเหลือ100,000 ซับเหลือ100,000ซับ
เออ จริง จริง
เฮ้ยผู้ชายขำแรงมาก
ก็มึงพี่หา
เฮ้ยเห็นไหม
หาแล้ว
เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
แล้วได้ผลแล้ว
อันนี้คิดในใจบ้างยังว่าแบบว่าจะเลือกใคร
มีในใจแล้วครับ
เลยเหรอ
หรอ
ครับผม พี่ว่าผมเลือกใคร
อ่ะละ
ก็เขาบอกว่าเขาชอบแบบคนทำมาหากินก็ต้องเป็นฉันป่ะ
แล้วเธอรู้ป่าวว่าฉันก็ทำงาน
ก่อนที่จะเลือกฟิลแฟนวันนี้ก็อยากให้วาน้อยช่วยฝากงานหน่อยค่ะ
งานใคร
งานเธอไง
โอเคฝากติดตามนะครับผมวาน้อย Channel ครับผมแล้วก็กดติดตามปักหมุดชาแนลด้วยครับ
โอ้ย
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารักเอารักไหมครับ
คำพูดคำจาเนาะคำพูดมีเป็นเข่งนะอันจริง
ไม่ธรรมดาเห็นเงียบ
ผมมีเป็น
ๆหรอ
ๆ108 คนเหรอ
108 ล้านคำพูดพี่
อ๋อ
เคยมีคนพูดว่าพูดไปเหอะเดี๋ยวก็เหนื่อยเงี้ยมีไหม
ไม่นะ
วาน้อยมาทั้งทีเราเลือกแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องไปเลือกแบบพิเศษแต่จะเลือกยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
วิธีการเลือกนะก็คือปกติเนี่ยวาน้อยจะแบบเป็นคนที่โดนซื้อ drink
อ่ะ
แต่วันนี้เขาจะต้องมาเติม drink ให้เราถ้าวาน้อยเอาไวน์เทใส่แก้วคนไหนแสดงว่าคนนั้นน่ะวาน้อยเลือกเป็น feel แฟน
โอเค
แล้วคนนั้นต้องดื่มหมดเลยป่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่
อันนี้ get ใช่ไหมไม่ใช่เทผิดนะ
เก็ต โอเค
คนที่เลือกก็คือเทใส่คนนั้นเด้อ
โอเคได้เด้อ
เออ
อ่ะ Fifty Shades ก็มา
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะไม่มีญาติค่ะ
เห็นหรือเปล่าเห็นเขาเห็นหรือเปล่าน่ะ
ไม่เห็นอันนี้
นี่เลขอะไร
เลข3
เนี่ย
อันนี้เลข 1
เฮ้ยเดาถูกหมดเลยอ่ะ คนที่ผมจะเลือกเป็นฟีลแฟน นั่นก็คือ
อ่ะจับมือสอนอย่างนี้เหรอ
สอนวิชารักให้พลอยได้ป่ะ
งั้นขอเป็นเพโลน่าของโซโล่ได้ไหมคะ
เต้นคู่ยังไงหรอเวลาเต้นคู่อะ
โอ้ ลุ้น
เดี๋ยวจะให้เปิดตาพร้อมกันนะคะ
โอเค
5 4 3เปิดพร้อมกันเลยค่ะเปิด ก่อน
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงเลือกพลอย
คุยแล้วคลิกดีครับผม
อ๋อ
อุ้ย
คลิกเป็นเมาส์อันนี้คุยแล้วไม่คลิกหรอ
โอ้ย
นี่ไงก็ได้ไงเป็นเมานี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
ถูกใจขนาดนี้ทำไมไม่เลือก
เออ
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 ถูกใจขาวขนาดนี้
คือขำทุกมุกที่เขาเล่นเลยนะทำไมไม่เลือก
ก็ถึงบอกแล้วก่อนมาเป็นแฟนคลับเจอปุ๊บเลิกชอบโอ้เสียใจอ่ะไม่โดนเลือกอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวก็โดนเลือกเองแหละเพราะฉะนั้นนะคะฝากทุกคนนะคะ
มอมตัวเอง
อย่ามองตัวเองยังไงนะคะฝากทุกคนนะคะกด subscribe ช่องปักหมุด Channel นะคะกับรายการฟีลแฟนได้ป่ะนะคะส่วนมิ้นนะคะไปแล้วดีกว่า ให้เราไม่ให้เขาดื่มต่อละเราจะพกไปของเราเอง
เอาจริงๆเขารู้ว่าเธอดื่มไม่ได้ไงเขาก็เลยไม่
อ้
ไม่
เอ
าวเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ
เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว
เลิศ
โคตรฟินนะครับโอ้โหฟินจัดเลยครับ
โอ้โห
โอ้ ย
แหมทำเป็นร้องเมื่อกี้ดูแบบเขินอาย
เอาละลายพฤติกรรมแล้วไงพี่มาแล้วมาแล้ว
โอเค นี่สินะที่หลังๆแบบเพื่อนๆเรามีแฟนเด็กกันหมด
เออ
นะ
มันแพ้ทาง
แพ้ทางนะ
อืม
วาน้อยเขาชอบไปทะเลนะเนี่ย
จริงปะ
ใช่เขาชอบทะเลมาก
หรอ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ชอบดูบิกินี่ครับ
โอ้ย
อ๋อมีใครไม่ชอบบ้าง
คือแค่นั้นเลย
ดูแล้วอะดรีนาลีนร่างกายสูบฉีด
ดูบิกินี่
งั้นไม่ต้องไปทะเลก็ได้งั้นน่ะ
เออ
ดูที่ไหน
ทำไมอะ
อุ้ย
ใส่ให้ดูก็ได้ปกติ
เดี๋ยวอยากเห็นแล้วพี่ไม่ไหวละ
โอ้โห
อ่า
<laughs>